กลับมาทำหน้าที่ตามปกติแล้วค่ะ เปิดร้านตามเดิมแล้ววันนี้ก็จะมีของฝากเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนมาดูกันว่าใครได้อะไรมั่งนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูบรรยากาศในการทำงานของเราเที่ยงนี้ค่ะ ไปดูเมนูเที่ยงจะน่ากินไหมเอ่ยหวานซื้อเสื้อแขนยาวค่ะ เป็นคล้ายๆผ้าฝ้ายสีขาวมาฝากหนุ่มดาวิดเขาก็ดีใจใหญ่เลยที่ดีใจนี่ก็คือว่าดีใจไม่ได้ได้เสื้อนะคะ ดีใจว่าเรายังนึกถึงเขามีของฝากเล็กๆน้อยๆมาให้ส่วนคุณเชฟก็ได้กระเป๋าสตังค์ค่ะ กระเป๋าใส่บัตรใส่สตังค์แล้วก็ได้เสื้อยืดมวยไทยด้วยค่ะ ส่วนสาวแองเจล่านะเป็นคนชอบแต่งตัวค่ะ แล้วก็นางชอบเปลี่ยนทรงผมมาแทบทุกวันเลยหวานก็เลยซื้อวิกเปลี่ยนทรงผมให้นางค่ะ นางก็ชอบใจใหญ่เลย
Joli, ton derrière. Approche, waouh, magnifique, Angela. Fais voir. Ah, c'est joli.
ส่วนนี้ก็เป็นของฝากจากเพื่อนคุณเชฟค่ะ ที่อยู่กรุงเทพเขาฝากมาให้เชฟ หนุ่มแมทธิวก็ได้หลายอย่างเหมือนกันค่ะ ได้เสื้อกีฬา ได้เสื้อยืด แล้วก็ได้ยาดมที่เป็นกระปุกใหญ่ๆด้วยนะคะ นางชอบค่ะ นางสั่งให้เอายาดมมาให้นาง ส่วนคุณย่ากับน้องอายไม่ต้องพูดถึงค่ะ สองคนนั้นได้เยอะกว่าใครเพื่อนได้ของฝากกันครบทุกคนแล้วก็ได้เวลาลุยงานแล้วค่ะ วันนี้คุณพ่อมีงานหนัก เพราะว่าต้องล้างพื้นทำความสะอาดสวนทำความสะอาดสระด้วยค่ะ เพราะว่าฝนตกทั้งอาทิตย์เลยพื้นข้างนอกมันก็เลยสกปรกก็ต้องไปทำเอง แต่ถ้าวันไหนหนุ่มแมทธิวว่างเขาก็จะไปทำช่วยค่ะ เขาชอบเก็บกวาดข้างนอกตามสวนตามสระอย่างนี้มากกว่าทำในครัวอีกหนุ่มแมทธิว แล้วก็ชอบเลี้ยงน้องด้วยค่ะชอบพาน้องไปเตะฟุตบอล บางทีถ้าว่างก็วิ่งไปรับไปส่งน้องด้วย แต่ถ้าไม่มีใครว่างหน้าที่หลักๆก็จะเป็นคุณย่าค่ะ วิ่งไปรับไปส่งเด็กๆที่โรงเรียน แล้วก็ไปรับไปส่งเรียนฟุตบอลเรียนเทนนิส ไปเตรียมงานกันต่อค่ะ ผักหวานก็จะหั่นไว้อย่างนี้ แล้วเราก็จะไปลวกอีกทีนะคะ ทุกคนลวกเสร็จก็จะเอาไปน็อกน้ำเย็น เวลาจะใช้ผักก็จะสีสวยแล้วค่อยเอามาผัดอีกทีค่ะ หม้อที่เห็นนี่ก็เป็นหม้อต้มยำนะคะ หวานจะต้มไว้เป็นหม้ออย่างนี้เลย แล้วก็น้ำพริกเผายี่ห้อโปรดค่ะ จะทำให้ต้มยำสีสวย ที่หวานทำน้ำซุปไว้ก่อนเป็นหม้อนะคะ เพราะว่าช่วงเที่ยงอย่างเงี้ยแขกเขารีบมารีบไปค่ะ ทุกคนมันต้องใช้เวลาเร็ว ถ้ามัวแต่มาต้มทีละหม้อไม่ทันแขกค่ะทุกคน แต่ก็จะต้มใหม่ๆทุกวันเลยค่ะ อันนี้เชฟเขากำลังทำมันของเขาเห็นมันของเขาไหมคะ เขาจะต้องมาตัดแต่งในพิมพ์ให้มันขนาดเท่ากันสวยงาม แล้วก็จะใส่เนยใส่เกลือพริกไทยโรยด้วยผงปาปริก้า แล้วก็จะเอาเข้าไปอบในเตาอบค่ะ ทุกคนนี่ดูสีต้มยำของหวานค่ะ เป็นต้มยำน้ำข้นนะคะ หวานใช้กะทิค่ะ หวานไม่ได้ใช้นม เพราะว่าหวานชอบกลิ่นของกะทิค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหม้อแกงพะแนงค่ะ ก็จะทำน้ำซอสไว้เป็นหม้ออย่างนี้เหมือนกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นฟิเลปลาเนื้อขาวค่ะ มีแต่เนื้อปลาเชฟเขาก็จะเอาบวบนะคะ สไลด์บางๆ มาทำเป็นเกล็ดปลาค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบ ส่วนนี้ก็จะเป็นสเต็กชิ้นใหญ่ๆ นี้เขากินกันสองคนนะคะ ชิ้นหนึ่งประมาณหนึ่งกิโลสองขีดค่ะ
มันจะไปไหนวันนี้
ไปเล่นเทนนิส
ไปเล่นเทนนิสไปกี่โมง ไปกี่โมง เตรียมตัวหรือยังลูก ไปได้แล้วปะ ไปเร็ว ไปกี่โมง
วันนี้วันพุธเด็กๆมีเรียนครึ่งวันค่ะ ส่วนอีกครึ่งวันเขาจะมีกิจกรรมของเขา ส่วนน้องจูเลอร์ก็จะเรียนเทนนิสแล้วก็เรียนเปียโน ส่วนน้องตะวันก็จะหนักไปทางเรียนฟุตบอลค่ะ ทางนั้นมุ่งแต่ฟุตบอลไม่เรียนอย่างอื่นเลย นี่เป็นไข่ที่เชฟเขาต้มแค่ห้านาทีค่ะ ข้างในก็จะเยิ้มๆอยู่ เราจะเอามาปอกคลุกเกล็ดขนมปังคลุกไข่แดง เดี๋ยวจะเอาไปทอดค่ะ เวลาจะใช้ก็จะกรอบนอก ข้างในไข่ข้างในก็จะเยิ้มออกมาหลังจากเตรียมของที่จะขายเที่ยงเสร็จก่อนเวลาค่ะ ก็มีเวลานิดหน่อย อันนี้หวานจะทำซอสผัดกะเพราไว้ค่ะทุกคน หวานได้กะเพราสดๆมาจากเมืองไทย หวานก็จะใช้พริกทั้งพริกพริกสดแล้วก็พริกแห้งบดผสมกันเลยค่ะ ก็จะเอามาผัดใส่กระเทียมให้มันหอมๆก่อน เสร็จแล้วเราก็จะเอาเติมน้ำแล้วก็เติมเครื่องปรุงค่ะ น้ำซอสผัดกะเพราที่หวานทำนี้มันจะเก็บไว้ได้เป็นเดือนๆเลยค่ะทุกคน เก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งเวลาอยากกินผัดกะเพราก็เอาน้ำซอสที่เตรียมไว้แล้วมาผัดใส่เนื้อก็จะหอมเหมือนเดิมเลยค่ะกะเพราปรุงเครื่องก็จะปรุงเหมือนเราทำผัดกะเพราเลยค่ะ ใส่ชูรสรสดีน้ำตาลน้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลาแล้วก็ซอสฝาเขียวใครชอบหวานชอบเค็มก็แล้วแต่จามใช้ชอบเลยค่ะ ปล่อยให้น้ำมันเดือดเสร็จแล้วหวานถึงจะเอาใบกะเพรามาลง ถ้าหวานไม่ทำไว้อย่างนี้ใบกะเพรามันก็จะเน่าจะเสียค่ะทุกคน แล้วก็เราไม่ได้ซื้อได้บ่อยๆง่ายๆ บางทีบางร้านมันก็ไม่มีค่ะ แต่เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้กินแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวหวานก็จะไปเอาที่สวนผักป้ากับลุงที่หวานเคยลงคลิปไว้ทุกปีหวานจะไปเอาที่แกค่ะ พอใกล้ถึงช่วงหน้าร้อน เป็นครอบครัวคนลาวค่ะ แกมาปลูกผักที่นี่ แล้วก็จะมีผักไทยเราเยอะเลย เป็นพริก เป็นกะเพราโหระพาถั่วฝักยาว หรือไม่ก็มะเขือค่ะ เที่ยงแล้วลูกค้าก็ทยอยเข้ามาในร้านแล้วค่ะ เราก็จะทักทายสวัสดี การทักทายของคนฝรั่งเศสถ้าสนิทกันเขาก็จะเอาแก้มจุกันอย่างนี้แหละค่ะ ซ้ายขวาสามครั้ง แต่ถ้าไม่สนิทก็จะแค่จับมือทักทายสวัสดีค่ะ อาหารโต๊ะแรกก็ออกไปแล้วค่ะ แต่ลูกค้าโต๊ะอื่นๆก็จะทยอยตามมา สามหนุ่มสามมุมนี้ก็คือเพื่อนของน้องตะวันค่ะ วันนี้เขาจะไปเตะฟุตบอลกัน ก็ได้เสื้อมาฝากเพื่อนด้วย แม่กำลังจะหาข้าวเที่ยงให้กิน กินเสร็จเขาก็จะไปเตะฟุตบอลกันค่ะ
ยิ้มหน่อยสิ
มาดูอาหารเที่ยงของแม่ครัวกันมั่งค่ะ วันนี้หวานได้ผักหวานที่มาจากเมืองไทยค่ะ ทุกคนยังสดยังเขียวอยู่เลย หวานก็เอามาผัดใส่ไข่ ผัดใส่แค่กระเทียมแล้วก็น้ำมันหอยค่ะ ทุกคนแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ คลุกกินกับข้าวแล้วก็พริกน้ำปลา ถ้าเราเตรียมงานกันเสร็จแต่ลูกค้ายังไม่เข้าเยอะ เราก็จะมีเวลากินข้าวกันอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะยืนกินรีบกินรีบเสร็จ แต่ถ้าวันไหนลูกค้าเยอะงานเยอะเราก็จะกินนู่นแหละค่ะ รอให้ลูกค้าออกตอนบ่ายสามถึงจะได้กินข้าว อาหารจานลูกค้าวันนี้จะมีพะแนงปลาล็อตค่ะ อีกจานก็จะเป็นหอยเชลล์ย่าง นี่เป็นสูตรของเชฟค่ะ แล้วก็อีกจานก็เป็นอาหารไทยเหมือนกัน หวานทำเป็นน้ำซอสสามรสนะคะ แล้วก็จะเอาเนื้อปลาไปคลุกแป้งทอดกรอบค่ะ เอาไว้ให้ลูกค้ากินกับน้ำซอสสามรส เสิร์ฟกับข้าวแล้วก็ผัดผักค่ะ
ยายรักผู้เบา
จูเลอร์ก็จะชอบเข้ามากวนในครัวตลอดค่ะ พี่อายกำลังทำลาบปลาแซลมอน ส่วนจานที่หวานกำลังทำอยู่นี้ก็เป็นปลาเหมือนกันค่ะ ปลาที่เอาให้ดูเมื่อตอนต้นคลิปที่เราใช้บวบนะคะสสไลด์บางๆทำเป็นเกล็ดปลาแล้วเอาปลาเข้าไปอบค่ะ น้ำซอสก็จะทำจากพริกหวานแล้วก็มะเขือเทศค่ะ สีมันก็เลยสวย แล้วก็อีกจานนางเอกที่เที่ยงของเราขายดีมากก็จะเป็นผัดไทยค่ะ ทุกคนหวานทำผัดไทยสองอย่าง ผัดไทยกุ้งแล้วก็ผัดไทยไก่ค่ะ วันนี้ลูกค้าสั่งผัดไทยเยอะจนเส้นที่เตรียมไว้ไม่พอขายค่ะ ก็เลยต้องยกเลิกออเดอร์ไป ขายแค่ที่มีแล้วก็ให้เขาสั่งอย่างอื่นไปกินแทนค่ะ ส่วนถาดนี้ก็จะขายดีค่ะ ข้างในจะมีสลัดปูอัด แล้วก็จะมีของทอด มีกุ้งชุบแป้งทอด มีปอเปี๊ยะ มีซามูซ่า แล้วก็มีลาบปลาแซลมอนด้วยค่ะ ถาดที่เห็นเหมือนเมื่อกี้ ส่วนอันนี้เชฟกำลังทำ poke bowl ค่ะ ก็เราก็จะใช้ข้าวซูชินะคะ เราจะใส่แซลมอน ใส่อะโวคาโด แล้วก็จะมีใส่ถั่วด้วยค่ะ ใส่มะม่วง ใส่แตงกวา ใส่ผักหลายอย่างค่ะ สีสันหน้าตาออกมาน่าทานไหมคะทุกคน ลูกค้าทานอาหารเที่ยงกันเสร็จก็มาเข้าแถวจ่ายตังค่ะ แล้วเขาก็จะไปทำงานกันต่อ ส่วนเราก็จะเก็บทำความสะอาดครัว แล้วก็ไปพักแล้วก็เตรียมมาลุยงานรอบเย็นกันต่อค่ะ
Salut.